ก็มาพบกับบ้านแพงอีกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้เราก็สิไปเก็บหมาก มะเกี้ยวมังกรครับ ครับ ไป เราก็มาเบิ่งเนาะครับ เราปลูกไว้ข้างบ้านครับ ปลูกไว้บ่หลายครับ นี่ มันถึงฤดูมันก็ออกเองของมันเนาะครับ ปีนี้ออกหลายลูกอยู่ครับ นี่ชุดที่สองแล้วครับ ชุดแรกมันเกิดไปสุกไปก่อนแล้วครับ นี่ครับ มันสิมีสีม่วงบ่ สีแหล่ๆ นะครับ <laughs> สีแหล่ๆ กับสีขาวนี่ นี่ครับ มันจะปลูกนำกันครับ ปลูกปนกันไว้ครับ แต่มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เราก็ปลูกไว้ตามธรรมชาติมันเนาะครับ นี่ มื้อนี้เราก็สิมาเก็บเนาะครับ มันก็สิสุกแล้ว ไป เฮาก็สิไปเก็บเนาะครับ <laughs> ปีนี้ก็ถือว่าโอเคครับ สมบูรณ์ครับ เพราะว่าทุกปีนะ มันจะเกิด ปีละสองลูกสามลูกเนาะครับ ปีนี้มันก็สิเกิดหลาย เราก็เลือกเอาลูกใดที่มันสมบูรณ์นะครับ ที่มันสุกเต็มที่แล้ว อันนี้มันเป็นสีม่วงครับ นี่กำลังปาดอยู่นี่เป็นสีม่วง สีม่วง <laughs> ก็คือระวังครับ <laughs> เดี๋ยวตก มันกำลังสุกนะครับ <laughs> เราก็เลือกเอาลูกที่มันสุกครับ ก็ระวังนะครับ มันมีหนาม <laughs> มันมีหนาม แก้วมังกรมันจะมีหนามนะครับ ก็ระวัง มันจะทิ่มมือเราครับ แล้วก็เลือกเอา ได้สองลูกแล้ว <laughs> มันจะมีสีขาวกับสีม่วงครับ ปลูกมันเกิดสมกันครับ โอ้ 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 <laughs> เกือบตก เกือบตก ครับ มันกะตามธรรมชาติเนาะครับ บ่สมบูรณ์ปานใด ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพื่อที่เราสิบ่ปล่อยพื้นที่ข้างบ้านเรา ถิ่มเปล่าไว้เนาะครับ มันก็ปลูกของกินไว้ถิ่มไว้ มันรกของกินบ่เป็นหยังครับ <laughs> ลูกนี้เราบ่เอา เราปล่อยไว้ก่อน ก็หาเอาลูกที่มันสุกเต็มที่เนาะครับ นี่มันมีลูกหนึ่งซ่อนอยู่ในนี้ มันซ่อนอยู่ในไอ้ป่าครับป่าหญ้า ต้นไม้อิหยังบุมันเกิดมาครับ นี่ อันนี้ลูกนี้มีมดแดงครับ <laughs> มันมีมดแดง เอาไว้ข้างนอกซะก่อนมันมีมดแดง มดแดงเฝ้า <laughs> เฝ้าแก้วมังกร มันมีลูกข้างบนเนาะครับ อีกลูกหนึ่ง ครับ มันมีลูกหนึ่งอยู่ข้างบนเนาะครับ <laughs> ครับลูกนี้ก็มีมดแดงครับ <laughs> มดแดงจับ ครับลูกนี้มันบ่เอาครับถิ่มไว้ก่อน ปล่อยไว้มันใหญ่ซะก่อน มันสุกเต็มที่ซะก่อน เอาลูกใหม่ ครับเอาก็ดึงไอ้ดอกแห้งมันออกนะครับ นี่ นี่ลูกเบิดแล้วครับเราก็สิ เก็บใส่กระตาให้มันนั่นนะครับ <laughs> เอามดแดงออก <laughs> มดแดงหลายครับ มันเฝ้าไอ้บักแก้วมังกรอยู่ครับ <laughs> มดแดง มดแดงส้มไปอ้อมไปเบิ่งก่อน หามันมีอีกบ่มีครับ นึกว่ามันซ่อนอยู่ข้างในบ่มีครับ ไป ออกไป นี่ครับเราก็ออกมา ได้เกือบเต็มกระตาครับ ลูกบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ครับเราก็สิมา ปาดเบิ่งเนาะครับ นี่สีขาวครับ นี่มันสิแซ่บส่ำใดเนาะครับ นี่ ครับ ครับ ก็สิ เราก็สิมาปาดเบิ่งเนาะครับ ครับ อันนี้สี ม่วงครับ นี่ ครับมันก็สิมาชิมเบิ่งเนาะครับ ครับ แซ่บ แซ่บครับ ก็ถือว่าหวานอยู่ครับ ครับ เพราะว่าเราปลูกตามธรรมชาติมัน ก็รสชาติแบบนี้ก็โอเคครับ ครับ โอเค โอเค <laughs> แซ่บครับ ครับ เราก็ได้ส่ำนี้เนาะ <laughs> เต็มกะต่า เกือบเต็มกะต่าเรานะครับ กะต่าน้อย นี่นะครับ เราก็ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะครับ เพราะว่าตอนที่ผมปลูกผักไฮโดรเนาะครับ ผมก็เอาน้ำผักที่เหลือจากการปลูกผักไฮโดรเนาะครับ เราก็สิเอามาหดครับ หด หด หดลง นี่มันก็เลยงามครับ ปกติซุปีสิบ่เป็นแบบนี้เด้ครับ เราก็เอาน้ำที่เราเหลือใช้การปลูกผักครับ ให้มันเกิดประโยชน์ เราก็หดนะครับ เอาไปหดต้นไม้ครับ เป็นน้ำปุ๋ย มาตกมาปีนี้มันก็เลยงามครับ ลูกก็ดกครับ เราก็ใช้พื้นที่ข้างบ้านให้มันเกิดประโยชน์เนาะครับ เราก็ปลูกไว้ถ้ากิน ก็บ่คิดว่าสิได้กินเนาะครับ เราปลูกไว้ก็ มันก็ถึงฤดูมันก็ออกลูกของมันเองเนาะครับ อันนี้มันก็ยังเป็นดอก ดอกกำลังจับ หลายอยู่ครับ ก็เป็นตลอดครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะครับ ก็มักก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าว บ้านแพงนะครับ ไป แล้วก็สิไปละ <laughs> สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ